We were young, they said we'd search for.
อยู่กันอีกแล้วนะครับ นี่แขกรับเชิญคนใหม่นะแต่ไม่รู้ชื่อ
โออา
เอาดิจะเล่นนี่ไหมเนี่ยเอาดิ
ชื่อว่าสโตเกมเมอร์ แต่ผมยังไม่มี
มาแล้ว intro ไม่ทำยาก หายเจออะ ปีนต้นไม้อ่ะ นี่เดี๋ยวมันแถบนี้แถบหลังนู้นอ่ะ
มึงก็วันหน้ามึงก็ช่วย เกิดมาตอนที่ spawner ด้วยนะตรงที่มึงก็ spawn นะเดี๋ยวเวลามึงตายแล้วมึงก็ ไปไกลเหมือนกันนะเพื่อน ไกลเว้ย fast forward เลยเพื่อน รอเฮ ตรงไหนเนี่ยโอ้โห map ก็ไกลไกลแสนไกล ต้องใช้สูตรแบบ
เดี๋ยวโชคดีที่เขา save ตัวเองไว้แล้ว ตามหาสบายเลย
คนแบบหาชื่อ มึงใช้แบบโอเปล่าวะแบบหาชื่อยากป่ะ
เคยเขียนมาเซลดา ZELDA อ่ะ
ต้องหาอะไรขาวๆ ที่อยู่บนอากาศ มึงต้อง
ปีนต้นไม้มาดิ
ไม่มีว่ะ โอ้ยหนักโอ้ สงสัยต้องฟ้า รอแป๊บนึง ทำให้แบบ ปุ่มมันดับ ปุ่มมันใหญ่ก่อนมันไม่ถนัด โอเคกลับมาแล้วอ๋อ เอ้า ฟัก
ทำบ้านได้ไหมเนี่ย แกต้องทำเตียงอยู่เองเว้ย อยู่ไหนวะ
มันก็แบบสร้างบ้านแบบอยู่ไกลไปเกินแล้วมันเกินเหตุบันเนี่ย กูต้อง free running แล้ว
มาเลยมาเลยเร็วๆสิว่า
ต้นป่าไม้มันเยอะชิบหายเดี๋ยว กูถ้ากูมีโปรนี่ถล่มต้นไม้ให้สบายสบาย
อยู่ไหนอยู่ไหน
ก็ปีนอยู่เนี่ย โอเค
เจอแล้วเหรอ
เปล่า อยู่ที่สุดสูงสุดของโลกใบนี้แหละ แต่อีกอย่างเลือกอาหารกูลดแล้วหนึ่งดอก มึงอยู่ที่ไหนเนี่ย แล้วมันจะโผล่ขึ้นมาใช่ไหม
ปากัว
คุณว่ะ
ปาปัวนิวกินี
ปลามั่ว กูจะ เอามึงเอาขนาดอาหารมาปะเนี่ย
เรียกอาหารมาว่ะ
มึงก็อดตายว่ะ มึงก็ปิดโหมด
หมอมอนเตอร์อะ
มันมีการปั๊มมันอย่างหนึ่ง
เดี๋ยวว่าอยู่ไหนวะ
โคตรใหญ่ป่าไม้อะ
เนื้อโลก